นะครับแล้วก็มาถึงร้านสตาร์บัคนะครับสตาร์บัคที่ นครเซี่ยงไฮ้นะครับนะ ร้านสตาร์บัคเนี่ยเห็นว่าเขาบอกว่าเป็นร้านสตาร์บัคที่ใหญ่ที่สุดอันดับ2ของโลกนะครับอันดับหนึ่งน่าจะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะไกด์เขาให้ข้อมูลมานะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็โอเคอยู่นะครับ นะครับไปดูบรรยากาศข้างในครับ กำลังเดินมาข้างในแล้วนะครับ โอ้นี่คณะทีมงานจากไทยนะครับ ก็จะเห็นโอ้โชว์สายการผลิตของสตาร์บัคนะครับ ฮะ อ๋อเรามาเจอสตาร์บัคครับหน้าตาน่าจะมาจากแถวแถวบ้านเรานะครับนะครับครับ เป็น บรรยากาศภายในโห อลังการมากนะครับ ตอนนี้เขาจะมีมุมให้ถ่ายรูปนะครับนี่สำหรับ สายการผลิต โหยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับด้านในนะครับ นักท่องเที่ยวมานั่งกินกาแฟนะครับ Hi, can you speak Thai?
I don't know.
โอ้ <laughs> เออ Hi, hi, can you speak Thai?
Little little little.
A little little. โอเคเจ๊ะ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 มันคือเป็นตาแซบ ครับ อื้อฮือขนมเยอะมากนะครับนะ โอ้ของกินเยอะมาก ของกินเยอะมากนะครับโอ้เราจะเห็น มีแขกที่ร้าน แขกที่ร้านเราก็หน้าตาคุ้นๆนะครับนะ หน้าตาหมวยมากเลยอ่ะหมวยมากนะหมวยมากหมวยมาก โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับนะครับเดี๋ยวเราจะไปชั้น2กัน ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับก็จะเป็นมุม นั่งทานกาแฟนะครับ โอ้ สวยมากๆนะครับการจัดร้านมีดีไซน์ที่ เราเจอนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยมาอีกแล้วนะครับสองท่านนะครับ
ไก่ไปยัง
Hi, can you speak Thai?
Hi No เลย No
โอ้ Can you speak Khmer? มานะ
บันตี้
เออ เออ บรรยากาศชั้นสองสุดยอดมากครับ โอ้นี่มีนักท่องเที่ยวจากบ้านเรานะครับ นี่ นักท่องเที่ยวครับนักท่องเที่ยว โอ้ว้าว
ถ่ายรูปไม่ใช่ถ่ายรูปเนี่ยอ้างไอ้แดงใช่ไหมนี่
how where you come from?
I come from Thailand.
Oh, Thailand. Wow, good, very good, Thailand. อืม แหมเคาน์เตอร์เขาอย่างสวยครับอย่างสวยครับ นี่โอ้โฮเราเจอนักท่องเที่ยวมาจาก น่าจะมาจากฮ่องกงนะครับไม่มาจากฮ่องกงนะครับอา อันนี้ก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาจากเกาหลีนะครับเนี่ยนักท่องเที่ยวเกาหลี อ๋อมินิบาร์ด้วยมีมินิบาร์ มันก็ไม่มินินะครับ อา ก็จะมีหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะครับโอ้โฮล้ำมากไฮเทคมากนะครับ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาต ไปสู่Hello. Hello, hello, what's your name?
My name is Yang Sikang.
Where you come from?
Come from Cambodia.
Oh, Cambodia. Oh, <laughs> yeah. Wow.
อ้าว ท่าไหน?